จากกระแสดราม่าความรักของนุ๊ก ธนดลกับอดีตแฟนสาวแอนนา เมื่อฝ่ายหญิงออกมาแฉจนเป็นมหากาพย์ครับ เมื่อมีโอกาสเจอนุ๊กและป๊ายปาย โอริโอ้ เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าเรื่องงานเนี่ยได้รับผลกระทบอยู่แล้ว เป็นอดีตไม่สามารถไปแก้ไขได้ ปัจจุบันมีความสุขดีได้กำลังใจจากแฟนคลับ ถามว่าเป็นคู่จิ้นลวงโลก ถ้าย้อนกลับไปดูเห็นเราเล่นกันแบบนี้ตลอด และไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนกัน ส่วนจะรักกันไหมให้เป็นเรื่องของอนาคต ส่วนเรื่องเก่าๆของนุ๊กก็ได้มีการโพสต์ขอโทษไปแล้ว เรื่องอดีตกลับไปแก้ไขไม่ได้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้านปายตอนนี้กำลังเรียนฝึกร้องเพลงต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ส่วนมากส่วนมากเรื่องที่กระทบก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องที่มันจบไปแล้วอะครับพี่
ใช่
ก็มันมันถือว่าเป็นเรื่องอดีตที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้อะ
ก็น่าก็น่าจะจบแล้ว แล้วก็อยากจะเอาง่ายเอาให้มันเป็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 นเรื่องของอดีตดีกว่าเนาะแล้วก็ปัจจุบันนี้นุ๊กก็มีความสุขกับการทำงาน
ตัวนุกเองก้าวผ่านกับดราม่าต่างๆมาได้ยังไงครับ
ก็พี่ๆล้วนๆเลยครับ พี่ๆ เอฟ ซี ล้วนๆเลยคือกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ดีมาก แล้วก็กำลังใจจากพี่สิงห์ด้วย พี่ออนด้วยค่ายสิงห์มิวสิกทุกๆคนเลย แล้วก็รวมถึงพ่อกับแม่นุกด้วย แล้วก็ในตัวปายด้วย ไม่ได้เป็นคู่จิ้นจริงๆ เป็นคู่จิ้นลวงโลก แต่จริง ๆ แล้วนุกกับปายอ่ะถ้าถ้าย้อนกลับไปดูนะ นุกกับปายก็จะเล่นด้วยกันแบบนี้ตลอด เอาตรงอ่ะเราเราเป็นมากกว่าเพื่อน
เราเป็น
เป็นมากกว่าแฟนเป็นมากกว่าทุกอย่างเลย คือใช้ใช้คำว่าเพื่อนดีกว่า ในอนาคตจะเอ่อเราเราอาจเราเรามีโอกาสจะเป็นแฟนกันไหมมีโอกาสจะได้รักกันไหมก็
ก็มันมันก็เป็นเรื่องของอนาคต
นุก นุก อ่าเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านุกนุกก็โพสต์โพสต์ขอโทษทางทาทางนั้นไปแล้วนะครับผมแล้วก็นุกก็คิดว่ามันมันก็คงจะจบแล้วแหละ
มีแฟนอยู่แล้วเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ในธรรมดาที่ไปเป็นทอมมามันก็ต้องมีผ่านเป็นแฟนผู้หญิงมาด้วยครับ
แต่ก็คือเลิกกันไปก่อนที่จะมาทำเพลง
ใช่ครับ ก็อยู่อยู่เป็นโสดๆมาด้วยกันก็ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันนะ
ใช่
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ